สวัสดีครับผม พบกับผมช่องสุรเชษฐ์สมาย กำลังตื่นนอนครับผม เบิ่งบรรยากาศบรรยากาศข้างหลังดีแฮงครับ บรรยากาศท้องนาบ้านเฮาเนาะ อากาศดีครับเลยครับผม เบิ่งครับนี่โฮมสเตย์ผมเลยนี่ครับ <laughs> นี่เรามองนอนผม โอ้ย พาชมบรรยากาศครับผม บรรยากาศบ้านเฮาเนาะโอ้ย อากาศดีครับนะครับผมป่ามัน อากาศดีแฮงครับ สดชื่นนี่ครับผมอากาศบ้านนอกเฮา เบิ่งบรรยากาศรอบๆครับผม โฮมสเตย์ผมมีแต่นกครับผมหลายกว่านก <laughs> เบิ่งบรรยากาศครับ อากาศดีแฮงครับ กำลังตื่นนอนครับ หนาวเขาล้างอยู่ <laughs> อยู่ศรีสะเกษเด้อนี่ครับผม อยู่กันทรลักษ์ พาเบิ่งบรรยากาศ บ้านๆครับ อากาศดีแฮงครับผม ข้างล่างนี่มีแต่ป่ามันเลยครับ โอเคครับผม แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อน